วโยรตินทิวัคโย วัยสิ้นไปตามคืนและวัน วัย เป็นเพียงเงาของกาลเวลาทุกคืนและวัน พาเราจากเยาว์วัยไปสู่ปลายทางแห่งธรรม เด็กชายวายุเด็กชายที่อยากโตโต เพราะเบื่อการเรียนวัยรุ่นวายุวายุในวัยเรียนมัธยมผู้หลงไปกับรักโลภโกรธหลงวายุในวัยผู้ใหญ่หนุ่มวัยทำงานที่มัวแต่ไล่ตามความสำเร็จจนละเลยครอบครัววายุในวัยชราชายชราที่โดดเดี่ยว สำนึกในสิ่งที่พลาดมาพระภิกษุรูปหนึ่งผู้เป็นกระจกให้ตัวละครได้สะท้อนตนเองยายสมพรหญิงชราผู้เข้าใจธรรมะเป็นผู้เตือนสติวายุในวัยเด็กและวัยแก่ เรื่องเล่าผ่าน วายุ เด็กชายผู้มักคิดว่าเวลาคือศัตรู อยากรีบโตรีบสำเร็จรีบมีทุกอย่าง แต่เมื่อเติบโตไปเรื่อยๆ จนถึงบั้นปลายเขาจึงพบว่าคืนและวันไม่ได้พรากแค่วัยของเขาไป แต่พรากความหมายของชีวิตไปด้วย หากเขาไม่ทันตระหนักฉากที่หนึ่งสนามเด็กเล่น เด็กชายวายุเขียนชื่อบนทราย พร้อมบ่นเบาๆวายุ เด็ก เมื่อไหร่จะโตนะ จะได้ไม่ต้องโดนดุจะได้มีเงินเยอะๆเหมือนผู้ใหญ่ ยายสมพรเดินเข้ามา นั่งลงข้างๆยายสมพร หลานอยากโตเหรอ แต่รู้ไหม ยิ่งโตเวลายิ่งสั้นลง ห้องเรียนม.ปลายวายุวัยรุ่นโต้เถียงกับอาจารย์เรื่องการบ้านวายุ วัยรุ่น ผมอยากใช้ชีวิตไม่ใช่เอาแต่นั่งเรียนกับสอบ เพื่อนแอบส่งข้อความชวนไปเที่ยวกลางคืน เสียงนาฬิกาดัง ติ๊ก ต๊อก สำนักงานบริษัทวายุในวัยทำงานกำลังประชุม เสียงมือถือดังเป็นสายจากแม่วายุ วัยทำงาน มองจอมือถือส่ายหน้า แม่โทรมาอีกแล้ว คงอยากบ่นเรื่องบ้าน ตัดสาย ตัดภาพไปที่แม่ วางสายด้วยน้ำตากระท่อมปลายทุ่งวายุชรานั่งเหม่อลอยถือรูปถ่ายเก่ายายสมพรในวัยแก่เดินผ่านมาทักเบาๆยายสมพร คืนวัน พาอะไรมาจำได้ไหม วายุ ชรา พา ความชราความเหงา แล้วก็ความเสียใจ พระภิกษุ เสียงซ้อนเข้ามา แต่หากคืนวันนั้น พาใจเราตื่น มันจะกลายเป็นทางสู่ธรรม ลานวัดในยามเช้าวายุยืนพนมมือฟังพระเทศน์เรื่อง วโยรตินทิวัคโย พระภิกษุ แม้ชีวิตจะดำเนินผ่านวันคืน หากใจเราไม่เท่าทันวัยและเวลาเราจะมีอายุ แต่ไม่มีชีวิต กล้องแพนไปเห็นแสงอาทิตย์ขึ้นใหม่เด็กชายคนหนึ่งวิ่งเล่นกับยายสมพร เหมือนย้อนกลับฉากแรกข้อคิดจากละคร ทุกวันเวลาคือการเปลี่ยนวัยแต่ทุกลมหายใจ คือโอกาสรู้เท่าทันกายใจและธรรม